เบียร์นะ เส้นสลึงมันขาดเด้สาวพิมพ์ สาวเบียร์เมีย
เนี่ยสาวมาหาเขาเบียร์
เออสาวว่าหาเบียร์เนาะ
โอ้ยมาฐานเนี่ยวะ
โอ้หาข่อยพี่หาข่อยพี่
หาคนนี้
หาข่อยพี่ หาข่อยพี่หาข่อยพี่ โอ้หาพุ่นเนี่ย
เอาตายเลยเบียร์
มากวาดเข่าโชว์ผู้สาวเบิ้ง
มามาโซ่มาโซ่เป็นตะเลี่ยงผู้สาวไหวบ่นี่
เอาถ้า เป็นเป็นตะเลียงผู้สาวมุมบ่ มากวาดมากวาดกวาดมาตัว
เป็นตะเลี่ยงเขาไหวบ่ล่ะ
เออต้องมากวาดเด้ดิผู้สาวเบิ้งอยู่นี่ เอาไหนอยากเบิ้งคือกันแหละ เอาลองเบิ้ง เอา เอาให้ผู้เอานุ่มเบิ้งเอาผู้สาวพ่อสิเอาบ่ เฮ็ดได้บ่
เออจะมีแห้งบ่เตี้ย
มันเออมันต้องช่วงสั้นบักเบียเอาไปกินล่ะนี่เบิ้งเอาเบิ้ง
ท่านเด็ดเบียร์ว่านน่ะว่าหูจักพร้อม
กู เอากูกูสินั่งเบิ้งคักๆเบิ้งเดี๋ยว เอา
ของแท้ของแท้
เอา สาวพิมพ์กับถ่ายวิดีโอให้พร้อมเนี่ย
เออเอา
เอา มันเป็นแต่เขามักบ่ สาวพิมพ์มักคนกวดเข่าเด้
พลังดีเกินตัวนี้ไหม
อ
ไปโดนตัวไหนมาวะ ฮ่าดิ
ไหน มันเป็นไงมันผู้สาวเบิ่งอยู่เด้ดิ
เอออุตส่าห์เบิ่งอยู่เด้อ
เอาฟาดเอาโอ้ย
โอ้ย โหดก็บอกต้นอีกต้น มันมันใบคนละใบหรือเปล่าวะเนี่ย กินคนละต้นหรือเปล่าวะ
โอ้ย ได้เบี้ยอยู่ได้เบี้ยอยู่คนน่ะ
ก่อนท่าก่อนท่า
โอ้ขอท่าขอท่า
มันสาวมาหาเด้อเดี๋ยว
บอกโตบอกหัวโตว่าได้เบี้ยดอกวันนี้
ของแก่ของแก่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหมด
ผู้สาวเป็นตะบักบ่เนี่ยผู้สาวมาคนกวาดเก่าเก่ง
ของแท้ของแท้
เอาเที่ยวเอาเที่ยวลูกพี่เอา
เดี๋ยวเอาปวดนี่ออกกัน
พวกน่ะ ผู้สาวให้กำลังใจอยู่เด้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวปวดนี่ออกกัน พลังเหลือหล่นดีวะ
เรียนล้วนแล้ว
โอ้ผมมีแห้งเลยทางนี้ออก
รักจะ
ออกปากเลย
เอาผู้สาวให้กำลังใจอยู่เนี่ยผู้สาวมาคนกวดเข่าลง
สาวถ่ายวิดีโอให้พ่อว่าเก็บไปให้พ่อแม่เบิ่งนี่ผู้สาวถ่ายไปผู้เฒ่าเบิ่งกันได้น่ะ
เออทายไปให้เด้อ
ทางผู้เฒ่าบ่นี่
ว่าเป็นจะเอาบัวผู้บ่าวนุ่มนี่กวดเข่าเก่งบัว
มาตรฐานนี่ดีวะ
โอ้อย่าไปเลยเด้อเรียอีกสองเที่ยว จะเอาไปใส่
บอกผู้สาวจะบอกไปใส่
บอกผู้สาวว่า
ถ่ายอยู่นี่
ผู้ ผู้สาวจะฟ้าไปใส่ผู้บ่าวนุ่มจากกวดเข่าโจก
ถ่ายอยู่ถ่ายวิดีโอเนี่ยผู้ว่าทีนี้อยากว่า
เอาสบายแล้วกูเนี่ย เอา เที่ยวนี่กูสบายแล้วมึง อืมเขาบอกว่าไอ้วะท่าใจเย็นใจเย็น ฮัลโหลเบีย เออผู้สาวให้กำลังใจอยู่หันไปข้างหลังเนี่ยผู้สาวเบิ่งอยู่น่ะ หันไปยิ้มเนี่ยนะ
จ่อจ่อพ่น
ไปยังป่า เจมากวดเขาลงซอยข่อยอีกเดียว
เจ้ามีน้ำใจบ่ น้ำตาล
เมื่อยถือเมื่อยถือเดี๋ยวยับรถให้ สู้สู้สู้ ผู้สาวมามาคน ผู้สาวมามาคนแห้งหน่อยเด้อ ต่อไป
ว่าไปใช้มันพันแล้ว
พอแล้วเพียงสองเที่ยวผู้สาวอย่าฟ้าไปใส่ รอให้กำลังใจผู้บ่าวนุ่มก่อน
กำลังใจเอาน้ำมัน โอ้มาตรฐานดีว่ะ
กูฟุกเลยว่ะเที่ยว
ธรรมดา
เที่ยวนี่กูฟุกเลยว่ะ
มีนมพลังใบเออพลังข้าวมันเป็นพลังใบมาได้
คอยสูบซ่าเดี๋ยวว่าเจ้าที่เดี๋ยวตัว
ไปคุณซ่า
ผู้สาวทักหาแล้ว บ่
หมู
โอ้
โมโอ้ยผู้สาวเครียดนะวะดิผู้ผู้สาวทักมาแม่
คุยหลายดิ
หมูหมูหมู
โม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 
หนาคุยหลายดิ
ว่าแต่มีกิ๊กมีจักอีกอ่ะว่าธรรมดาเลยเด้เนี่ยเป็นลูกเขยบ้านไหนอยู่เนาะ
มันหาคุยหลายเลยดิ
หลายลูกเคยเลยก็ต้องการตัวเลย
มีคนต้องการตัวในช่วงนี้
ขันเขาแล้วเนี่ย พวกขี้ยา พวกขี้ยา ตอนนี้ลุงเคยเบิดบ้านแล้ว
ตอนนี้ลูกเขยบ้านบ้านไว้เนาะไปทางไหนเขาเอิ้นลูกเขยได้ป่ะ นี่เขาจะได้เป็นลูกเขยเลยช่วงนี้
ขันเก่าแล้ว
อาจารย์
ขันเก่าแล้ว แต่ยอกไปเขาก็ว่ามาขี่กาเนี่ย โอ้
นี่นี่มาใกล้บ้านกูเนี่ย กี่ยาดิ มามามา โบราณบ่าวนมแล้ว ตายเดี๋ยวนะดูพลังมันหาไปเลยวะ ของเจ้ เนี่ยผู้สาวไปซ้ำ ไป บ่าวนมหมดแท้นี่แหม่
เอาตัวแรกคนเอาผม พวกเราโดนหมดไป
นั่นกูเลยสิว่าแล้วดูสาวเดียวกูเป็นผู้สาวไป
โอ้
ซาตัวไหนมันคือดีดครับดีด
คือดี
ตัวไหนตัวไหนตัวเขียวบ่
เมีย
ฮะ
เมีย
ซาตัวเมีย
เขียวเขียวก็สม
ตัวผูนบ่คึกเป็นบ่
เดี๋ยวมี
มันคนละผืนต้น โอ้ เอา โอ้ของเสียดีว่ะ
โอ้ พลังซ่า พลังซ่า พลังซ่า
คักคักคัก
กักกัก
ของเสียแล้วเลยดี
ของเตี้ยของเตี้ย
คิดหวังดีว่ะ
ผมผิดหวังถือโต๊ะไหนบ้างปะ
เนี่ยตัวเราตัวเมีย
ถือโต๊ะเบี้ยเตี้ย
แต่ว่าซาปูดุนบ่ได้การดูตัวเมียอย่างเดียว
หาเบิ่งไง
โอเคแล้วลูกพี่ลูกเคย ลูกเคย ลูกเคยโอเคแล้วลูกเคย
เอากลัวไหมนะ
ไม่ไม่กวาดน้ำเบี้ยนะกวาด ลูกเคยลูกเคย
นี่เขาหาเบิ่ง นี่
เอ๊ะ โอ้ ตัวนี้ป่ะ
ดมดม ดมดม
โอ้ ของเชื่อตัวนี้ไหม ตัวนี้เล่นบอล ต้องไปหามาสูบแล้วนี่ ยังไม่ได้ใส่เนี่ย
บ่บอกว่า
ผมบอกความจริง
ย่านกูดีดน้ำ
บอกบอกบอก
พวกกูมาเนี่ย อ้าวล่อซื้อว่าตัวนี้ไหม ที่ว่าสิไปล่อซื้อเนี่ยว่าไรตัวนี้ ล่อซื้อว่าเป็นหยังล่อสูบได้ว่าเนี่ยคันเอามาสูบ
นี่อ่ะ
พวกน่ะพวกน่ะผู้บ่าวผู้สาวว่าหันมาแล้วน่ะ
ผมบอก
เขาสิมาตีได้ไปว่าผู้บ่าวผู้สาวของน่ะ แม่นบ่
ไม่เอา
เสร็จแล้วลูกพี่